สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ แอฟทักษอรมาร่วมงานวันสนั่นจอ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ โดยกำลังจะมีผลงานละครกับทางช่องวัน 31 เรื่องสงครามสมรสประกบพระเอกรุ่นน้องตรีพรพัฒน์และพระเอกรุ่นใหญ่ชาคริตแย้มนาม ซึ่งเคยตั้งกฎไว้ว่าจะไม่รับงานที่เกี่ยวกับผัวผัวเมียเมียตบตี แต่เรื่องนี้แอฟเผยว่ายอมรับเล่นเพราะให้ประโยชน์กับคนดู ส่วนด้านความรักในชีวิตจริงกับนนกุลชานนท์ก็แฮปปี้สุดๆ หลายคนสงสัยทำไมช่วงหลังๆไม่พาน้องปีใหม่ออกงานเลย แม่แอฟบอกว่าปีใหม่บอกว่าไม่ค่อยสะดวก เมื่อถามว่าคนเอาคลิปมา rerun แม่หมอปีใหม่ทำนายแม่มีความรัก ก็เลยไม่ได้มาแล้ว แม่แอฟปิดปากน้องปีใหม่หรือเปล่า แอฟบอกว่าเปล่าเปล่าค่ะน้องเรียนด้วยค่ะ ยังไม่ได้ปิดเทอม ไม่กลัวหลุดอะไร ไม่มีอะไรให้หลุดแล้วค่ะ น้องไม่ได้เห็นข่าว มีแต่แอฟเองที่เล่าให้เขาฟังว่าเป็นอะไรยังไง เมื่อถามว่า ตอนนี้นนกุล จีบยังไงบ้าง เขาบอกว่าจะเดินหน้าจีบติดจรวดแล้ว แอฟบอกว่าไม่รู้ค่ะ จริงๆ ต่างคนต่างทำงานค่ะทำงานหนักกันทั้งคู่ แอฟไม่ได้รู้สึกถึงอะไรขนาดนั้น หมายถึงว่าเราก็เป็นคนที่คุยกันมาเรื่อยๆ สนิทกันมาเรื่อยๆ เมื่อถามว่าเขาบอกว่าไม่อยากทำให้เราอึดอัดเกินไป แอฟบอกว่าเขาน่ารักแล้วเขาก็ให้เกียรติค่ะ ถ้าจะอธิบายได้มันจะเป็นส่วนของการที่พอเปิดแล้ว ก็กล้าเล่นกันมากขึ้นใน IG ก็แซวกันได้ ตกใจไหมเขาบอกเป็นคนคลั่งรักมาก แอฟบอกว่าไม่ตกใจค่ะ เรารู้อยู่แล้ว ไม่กล้าตอบอะไรมากแล้ว ค่อยเป็นค่อยไป ใช่ค่ะแต่ตอนนี้แอฟรู้สึกสบายใจ ถามว่าให้ไปอัปเดตอะไรจากเขาอีกดี ไม่เป็นไรแล้วเกรงใจเขา แอฟว่าตอนนี้เราสบายใจกันทั้งคู่แล้ว แอฟก็อยู่ในจุดสบายใจสบายตัวไปไหนก็จะได้สบายสบาย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ